กำลังใจของชาวเกาะเต่ากันมั่งนะคะโดยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้นำคณะไปให้กำลังใจไปเยี่ยมผู้ประสบภัยกันค่ะ
ครับ
โดยนางรำลึกอัศวชินค่ะนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำคณะให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยพร้อมมอบชุดทานนำใจค่ะก็จะมีสิ่งของอุปโภคบริโภคมีเวชภัณฑ์เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะก็ไปกันหลายคนนะพี่เบาเกลียงนะประกอบไปด้วยนายสุริยาบุญพันธ์นายอำเภอเกาะพังงานหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดเทศบาลตำบลเกาะเต่าประธานและคณะกรรมการบทบาทสตรีผู้ประกอบการตำบลเกาะเต่าพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนนะคะโดยมีนายธีรุตสุภวิบูลย์พ้นค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนายธีรพัฒน์คัชมาศค่ะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นผู้รับมอบที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12จังหวัดสงขลาและก็มีการกระจายสิ่งของที่ช่วยเหลือนี่แหละค่ะไปยังศูนย์บรรเทาต่างๆเช่นว่า ไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์และก็ตัวแทนผู้นำชุมชนเพื่อจะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในหลายพื้นที่ค่ะไม่ว่าอีเป็นหาดใหญ่ในชุมชนบ้านคลองวะซ้ามเทศบาลคอห้งและก็ชุมชนวัดโคกพยอม
ครับ
แล้วก็ยังมีเลยนะ
และไล่พื้นที่นะครับนะก็ไปกันเนี่ย5 คันรถนะครับมูลค่าประมาณ1,400,000 บาทนะครับสิ่งของที่จำเป็นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นที่น้องยิ่งอ้อมไปบอกไปแล้วนะมีทุกอย่างเลยนะครับของชงของชายของส่วนตัวไปหมดเลยนะครับ
อืมค่ะ
คุณรำลึกอัศวชินนะครับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเกาะเต่าบอกว่าชาวเกาะเต่านี้นะเดินทางไกลมากข้ามน้ำข้ามทะเลครับน้องอ้อม
อืม ค่ะ
ไปปันน้ำใจนะครับนะคนไทยไม่ทิ้งกันแม้ทะเลจะกันเราไว้เพียงระยะแต่หัวใจของพวกเรายังคงซึ่งส่งถึงกันเสมอส่งพลังใจความห่วงใยด้วยความปรารถนาดีไปให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกท่านที่กำลังเผชิญกับอุทกภัยใหญ่ในครั้งนี้ให้ทุกคนปลอดภัยพ้นวิกฤตในครั้งนี้โดยเร็วนะครับ
ค่ะ
ทะเลเกาะเต่าอยู่ไกลเหลือเกินนะครับจากแผ่นดินใหญ่แต่น้ำใจเขาบอกไกลนิดเดียวนะขอบคุณนะครับจากทางด้านสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะเต่าโดยคุณพี่รำลึกอัศวชินครับ
อืม ค่ะ ค่ะ